สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังนะคะ จากหม้อหมีค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เพื่อนๆรอคลิปวิดีโอกันมากที่สุดเลยพลอยจะมาสอนทำขนมปังแบบง่ายๆนะคะ สามารถต่อยอดได้หลากหลายเมนูเลย เพื่อนๆที่มีเครื่องนวดตัวนี้อยู่ทำได้แน่นอนค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้พลอยใช้เครื่องนวดนะคะ ขนาด 5 ลิตรค่ะ ใครที่มีหม้อขนาด 3.5 ลิตร ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะพลอยใช้แป้งขนมปังนะคะ 300 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งเค้กนะคะ 75 กรัมพลอยจะร่อนรวมกันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะใส่น้ำตาลทราย 65 กรัมค่ะ เกลือ 5 กรัม แล้วก็วานิลาผงนะคะ 1 ช้อนชา ยีสต์หวานนะคะ 5 กรัมพลอยจะใส่ยีสต์นะคะ ตรงข้ามกับเกลือแบบนี้นะ เพื่อไม่ให้เขาโดนกันโดยตรง เสร็จแล้วนะคะ กดปุ่มมิกเลยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย ระหว่างนี้นะคะ เรามาเตรียมของเหลวกันต่อเลยพลอยใช้ไข่ไก่แช่เย็นนะคะ 90 กรัม ตีไข่ขาวกับไข่แดงรวมกันนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก ใส่น้ำเย็นจัดค่ะ 90 กรัม นมสดเย็นจัดเลยนะคะ 90 กรัม ผสมรวมกันแบบนี้ไว้เลย ถ้าใครใช้วานิลาแบบน้ำนะคะ ก็ผสมในขั้นตอนนี้เลยค่ะ สำคัญมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนตีแล้วแป้งเหลว เพราะส่วนผสมส่วนนี้ไม่เย็นค่ะ ส่วนผสมตรงนี้ต้องเย็นจัดนะคะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะพลอยจะค่อยๆเทของเหลวลงไปนะ เราจะไม่เทลงไปรวดเดียวเลยนะคะ ค่อยๆเทเป็นสายค่ะ เทไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ แล้วพลอยจะตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเริ่มหมดเม็ดแป้ง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ใส่เนยจืดลงไปค่ะ 65 กรัม เนยจะต้องเย็นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอเนยกับแป้งนะคะ เริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะ จับเวลาค่ะ 40 นาที เราก็จะปล่อยเครื่องตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าส่วนผสมของเหลวของเพื่อนๆเย็นนะคะ ตัวแป้งก็จะไม่ร้อนค่ะ และโดที่ได้นะคะก็จะไม่เหลวพลอยก็จะตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบเวลาเลยค่ะ 40 นาที พอครบเวลานะคะ เราก็จะมาเช็คแป้งดูค่ะ ว่าได้ฟิล์มหรือยัง วิธีทำนะคะ ให้เราหยิบแป้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงซ้ายดึงขวาแบบนี้ค่ะ ถ้าเราตีแป้งได้ที่แล้วนะคะ แป้งก็จะเป็นฟิล์มแบบนี้เลยค่ะ อาจจะฟิล์มไม่สวยบางเท่าเครื่องตีใหญ่ๆนะคะ แต่ด้วยราคาขนาดนี้พลอยค่อนข้างจะพอใจเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าตัวแป้งของเพื่อนๆยังไม่ได้แบบนี้นะ ให้เพิ่มเวลาตีค่ะ อีก 10-15 นาที พอครบเวลานะคะ เราก็เอามาเช็คแบบนี้อีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลอยก็จะนำแป้งมานวดต่ออีกนิดนึงค่ะ เพื่อให้แป้งเนียนขึ้น เสร็จแล้วนะคะ ก็จะคลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลย เราจะพักแป้งนะคะ รอบที่1กัน เพื่อนๆจะพักในหม้อนวดที่เรานวดเมื่อกี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดฝา หรือจะพักในชามแล้วก็แรปแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นำไปวางในที่อุ่นๆนะ ประมาณ 40-60 นาที ระยะเวลาในการพักแป้งนะคะ ไม่แน่นอนเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศค่ะของวันนั้น ฟ้าฝน อากาศร้อน อากาศชื้น มีผลหมดเลยค่ะ อาจจะพักน้อยหรือมากกว่านี้ก็ได้ อันนี้เพื่อนๆต้องดูหน้างานของตัวเองอีกทีนะคะ พอเราพักแป้งได้ที่แล้วนะคะ แป้งของเราก็จะพองขึ้นเป็น2เท่าแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมากดไล่ลมแบบนี้เลย นวดๆเขานะคะ ไล่ลมออก แป้งก็จะเนียนขึ้นค่ะ แล้วก็ตัดแป้งตามขนาดที่เราต้องการได้เลย วันนี้พลอยจะตัดแป้งขนาด 30 กรัมนะคะ เราจะแบ่งให้ครบเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ หาผ้าหรือพลาสติกมาคลุมนะคะ ตัวแป้งจะได้ไม่แห้ง พอพลอยแบ่งแป้งครบแล้วนะคะ พลอยก็จะมาคลึงกลมแบบนี้เลยค่ะ ทำมือเป็นหลังเต่าแบบนี้นะ คลึงที่โต๊ะแบบนี้เลยค่ะ หมุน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  แป้งก็จะกลมสวยแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดึงแป้งนะคะ ให้ตึง เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้พลอยจะใช้ถาดแบบที่อบได้เลยนะคะ พลอยก็จะพักแป้งในถาดแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆจะขึ้นรูปเป็นทรงอื่นก็ได้นะคะ การขึ้นรูปตรงนี้ก็คือเป็นรูปทรงที่เราจะเข้าอบเลยค่ะ พลอยก็จะคลึงแป้งไปเรื่อยๆเลยนะคะ เว้นระยะห่างหน่อยนะ ตัวแป้งเขาจะขยายตัวขึ้นอีก ถาดนี้นะคะพลอยจะใส่แป้งได้6ลูกค่ะ พลอยจะทำไปเรื่อยๆให้ครบเลยนะคะ สูตรนี้ทำได้ทั้งหมด4ถาดค่ะ เสร็จแล้วพลอยก็จะใช้ฝานะคะ ปิดแบบนี้เลย พักแป้งรอบที่2ค่ะ อีกประมาณ 40-60 นาทีค่ะ ระยะเวลาก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วแต่สภาพแวดล้อมของเพื่อนๆอีกที พอเราพักแป้งได้ที่นะคะ แป้งก็จะฟูขึ้นเป็น2เท่าแบบนี้เลยค่ะ วิธีเช็คนะคะว่าเราพักแป้งได้ที่หรือยัง ให้เรานะคะเอานิ้วค่ะ กดไปที่แป้งเลย แป้งจะค่อยๆเด้งกลับมาค่ะ แบบนี้แสดงว่าเราพักแป้งได้ที่แล้ว ถ้าเรากดแล้วยังแป้งยังแข็งๆแน่นๆอยู่ แสดงว่าเรายังพักแป้งน้อยไปค่ะ แต่ถ้าเราจิ้มแล้วนะคะ แป้งเป็นรูเลยค่ะ ไม่เด้งกลับมา แสดงว่า overproof ค่ะ เราพักแป้งนานเกินไปแล้ว ก่อนอบนะคะพลอยก็จะนำมาทานมข้นจืดค่ะ ให้ทั่วๆแบบนี้เลย สีของขนมปังของเราก็จะสวยขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะพลอยนำเข้าอบค่ะ ไฟ 170 องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ไฟและเวลาปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะ พออบเสร็จแล้วนะพลอยก็นำมาทาเนยจืดให้ทั่วๆแบบนี้เลยค่ะ ขนมปังของเราก็จะนุ่มขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมปังนุ่มๆ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ จะทานเปล่าๆก็อร่อย หรือจะนำไปใส่ไส้ก็ได้ พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าทำแล้วติดตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันในกลุ่มเข้ามาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ อยากให้พลอยสอนทำเมนูอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ